แล้วก็โดนบล็อกประจำก็เพราะจำนวนแชร์มันเยอะนะครับ นะอาจารย์ไม่ได้ค้าขายไม่ได้ขายของ ไม่ต้องดูปริมาณคนแชร์จะให้แนวทางต้อง พันแชร์สองพันแชร์หมื่นแชร์เหมือนคนอื่นไม่ใช่ นะครับคือ อยากแชร์เพื่อตัวเองเท่านั้นนะเพื่อมาดูย้อนหลังนะเฟซของเราพอ นะ อย่าไป ห้าแชร์นี่มันมันแชร์ไปแนวใดแชร์ไปใส่ <laughs> แชร์หน้าเฟซของเราเนี่ยเพื่อนเราก็เห็นหมดนั่นแหละไม่ต้องไปแชร์เยอะแยะเด้อ นะ นะถ้าแชร์เยอะเดี๋ยวมันจะไม่เห็นของอาจารย์เพราะอาจารย์ตั้งค่าความปลอดภัยไว้นำเดี๋ยวมันสิมันสิแบน มันสิบล็อกนะคนแชร์เยอะนี่ก็ถูกบล็อกด้วยเด้ เข้าใจว่า <laughs> หนึ่งถ้าแชร์ไปปุ๊บลงกลุ่มนะทำให้ กลุ่มมิจฉาชีพที่อยู่แฝงตัวในกลุ่มต่างๆเนี่ยเข้ามาทุกทีเข้ามาปุ๊บเขาก็เอาเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์ของอาจารย์ก็มาตอบสมาชิกอะทุกครั้งนะพออาจารย์ไล่ดูไล่ดูโอ้แชร์ไปกลุ่มโน่นนี่นั่น มันจะเห็นทันทีเลย นะครับเพราะกลุ่มมิจฉาชีพจะมีพวกเฟซอวตารไม่มีตัวตนอาจจะเป็นรูปโปรไฟล์รูปหมูรูปหมารูปดอกไม้รูปแมวนะเวลาเราไปอยู่ในกลุ่มเห็นไหมพวกนี้จะมาตอบคอมเมนต์ว่าเอ๊ะ ถูกเลขอาจารย์นี่นั่นนะสามตัวตรงๆได้เงินรวยร่ำรวยเข้าฟรีอะไรต่างๆอันนั้นคือกลุ่มมิจฉาชีพ นะครับโอ้ยเห็นเจ้ารวยเจ้าสิมาบอกหมู่เห็นอย่างเจ้าก็ซื้อเขาผู้เดียวหลดอันนั้นคือกลุ่มมิจฉาชีพนะครับแล้วก็มันจะมา ส่งลิงก์ มาทันทีนะหลังจากไลฟ์สดปั๊บ มาเม้นคำ นะในใน ที่จะไลฟ์สดนะ บางปัญญานะ และมันออกหนึ่งสองเนี่ยกันวันที่สิบหก อาจารย์ก็ไลฟ์สดให้อยู่ไอ้ถ้าคนไม่รู้ก็ น่าจะเป็นวันเกิดนะใครๆเขาก็รู้วันเกิดของกรกสินทั่วโลกนั่นแหละเออจะไปโกหกว่าวันเกิด มันไม่ใช่แล้วแหละนะครับ <laughs> เพื่อรับเงิน เก้าพัน นะน่าจะรู้เนาะเออ นอกจากมันจะมา มาเปลี่ยนให้เป็นวันเดียวกันเออมันก็ต้องรอวันไหล สองห้องในห้องอื่นยังไม่ลงเพราะห้องอื่นๆสังเกตครั้งก่อนไหมอาจารย์ยังไม่ได้ไลฟ์สดยังไม่ได้ไลฟ์ใดๆเลยยังไม่ลงในกลุ่มเฟซ แต่ไปเห็นใน YouTube ทุกครั้งก็เลยแสดงว่ามันอยู่ในกลุ่มพวกนั้นเนาะ เพราะนั้นก็เลยจะ ให้ อันนี้คือตัวเด่นนะเดี๋ยวจะให้ดูไฟฟ้าเด้อ อันนี้คือเด่นสำหรับใครจะเอาไปวิ่ง สถิติก็เข้าดีแต่หลุดไปงวดหนึ่งคืองวดเมื่อกี้พี่น้อง เพราะไปอยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาสได้เทียบไหมได้เทียบชนสูตรเลย ไม่ได้เอาสมุดคำนวณอะไรไปติดกระเป๋าไปเลย <coughs> นะครับอ่ะ ชุดเต็มนะครับ อาจารย์ชอบสังเกตนะครับชุดสามตัวเด้อ นะอาจารย์ชอบสังเกตชุดสามตัวเด้อพี่น้อง ตามนั้น นะ เด่นห้าก็มีสามหางคือห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าเด่นสี่ก็สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าอาจารย์ชอบทุกหางแต่เนาะ มักทุกหางเนี่ย นะครับ นะชอบทุกหางในในในเลขหลักเด่นแต่ชอบมากๆก็คือนี่แหละห้าแปดกับห้าเก้าเด้อ นะสิมัก เพราะว่าเคยเคยร่ำเคยรวย <laughs> ในห้าแปดหรือห้าเก้าเมื่อปีถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีหกสี่ หกห้าที่อาจารย์ให้ไปเม็ดเดียวน่าจะเป็น
รวมถึงเสียใจที่ทำให้ซาชาตายเพราะเขาเลือกเส้นทางนี้
เก้าห้านี่แหละถ้าจำไม่ผิดเก้าห้า
ก็หัวเราะเยาะเย้ยสมเพชตัวเองที่สามารถทำได้แค่นี้คล้ายๆกับตอนที่เขาหัวเราะเยาะเย้ยตัวเอง
มันออกสามเก้าห้าหรือยังไงให้อาจารย์ให้สี่เก้าห้าหรืออะไรประมาณนั้นอ่ะ
หลังจากนั้นเอเรนก็มาถึงที่คาเฟ่แห่งหนึ่งซึ่งเกิดเหตุการณ์มากมายไม่ว่าจะเป็นเอเรนฆ่าคอเพื่อนนางเอกแล้วก็บอกว่าถ้ามีวิธีอื่นก็บอกมาหน่อยสิครับซึ่งชัดเจนว่าในการเปลี่ยนเรื่องตอนที่ออกมาจากห้องที่
ที่สร้างเพจคนองเฮงหกสี่นะ มันจะออกประมาณ เก้าสี่เก้าห้าแปดสี่แปดห้าอยู่ประมาณนั้นอ่ะก็เลยชอบ
เยเกอร์ลึกผู้ร่วมงานเขาก็ทุ่มเทไปเยอะมากกว่าที่เอเรนคิดไว้
ห้าแปดห้าเก้านะพี่น้อง มักบ่
แน่นอนว่าตอนที่เอเรนพูดกับซีกเนี่ยเขาก็คงคิดแหละว่าเขาก็ควรจะต้องมีความสนุกสนานของตัวเองเหมือนกันแต่ยังไงเนี่ยเขาก็อยากจะหาทางติดต่อกับซีกโดยไม่ให้ข่าว
ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง นะครับ ชอบห้า นะครับ เนี่ยส่วนสี่ก็
แล้วก็สิ่งที่ทำให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ชอบเป็น สี่
หลังจากที่เอเรนหนีออกมาจากคุกใต้ดินก็มาพบกับในห้องสามมีกาบีในร้านอาหารแห่งหนึ่งคำพูดของเอเรนก็ย้ำให้เห็นชัดอีกครั้งว่าการโกหกที่ดีที่สุดก็คือการพูดความจริงผสมผสานเข้าไป
แปดสี่เก้า นะ ประมาณนั้นแหละ เอาไปเฮ็ดก่อน นะไปจัดก่อน นะ